โย สวัสดีครับ อยู่กับชาไม่ยินนะครับ ที่อยู่กับเกม Soul Knight นะครับ เกมนี้พี่ไม่ได้มาเล่น เกมนี้พี่จะมารีวิวหน่อย เพราะว่าเกมนี้มันดีเกินไป และเป็นเกมเดียวที่พี่จะเล่นทำคลิปสักวันหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ดีสุดแล้ว ระบบก็เยอะไปนะ เยอะไปแล้ว ขอเกมอื่นได้ไหม แล้วก็เกมนี้ใช้พี่คิดถึงเพื่อนมากเลย พี่ก็หามันก็เล่นซะหน่อย โอเค มาเริ่มเถอะ สิ่งที่พูดก่อนคือการเล่นกันได้แบบออนไลน์หรืออะไรนี่ครับ นี่คือระบบสองอันนะครับ อันนี้จะใช้เน็ตเพื่อนหรือเน็ตก็ได้ ขอใช้ได้ก็พอ อันนี้แบบออนไลน์คือ ใครเข้าใจก็ออนไลน์คือหา ออนไลน์คือแบบไม่เหมือน ออนไลน์ยังไงวะ ออนไลน์คือได้ใครได้หมดคือถ้าเราอยู่ไกลแค่ไหนก็เล่นได้กันแล้วเล่นได้ แต่พี่ไม่เคยลองเพราะพี่ไม่เคยใช้ มาแล้วเสร็จเอาระบบออกไป เกม Soul Knight เป็นเกมค่อนข้างเป็นเกมแอคชั่นออกสู้ แล้วก็เป็นเกมที่ RPG ที่ค่อนข้างจะเล่นยากก็เล่นยากอยู่นะ แล้วบอสก็โคตรโหดเลย แต่โคตรสนุกชิบหายอะ ความมันเยอะมาก นี่นะว่าเล่นเถอะครับ ทีนี้กินโหลดฟรี แล้วเอาไปพูดโอละครครับ โอละครมีค่อนข้างเยอะมากเลย มาโอละครก็ซื้อได้ มาโอละครก็ฟรี มาโอละครก็เสียอัง และสิ่งที่โคตรโหดร้ายก็คือ อุ้ย แม่งจะกินนินจา 110 บาท 110 บาท โอ้ย โอ้ย อยากได้ ไอ้อังก็ไม่มี โอ้โห อื้อหือ 110 บาทเหมือนกันนะก็คุ้มนะ มันก็คุ้มนะเว้ย อันนี้สิ่งพี่ได้เพียงละ น้องอาจจะไม่สงสัยหรืออาจสงสัยแหละ แต่พี่ก็บอกเถอะ บอกไปก่อนเลย บอกก่อนนะ เอาไปที่บอกเอาไปคือ ขอลักษณะอันหนึ่งนะ นอกจากจะมีขอบอกมีสามเหรียญนะ ขอระบบ โอ้ย เชี่ย ขอพูดระบบคือมีสามเหรียญ หนึ่ง เหรียญทองกับปลา แล้วก็เหรียญสีฟ้า เหรียญสีฟ้าจะได้มาจากการเล่นดันเจี้ยนต่อสู้ เหรียญอย่างนี้ อันนี้ ถ้าเป็นเหรียญทองก็ได้หมวดนี้ หมวดฤดูกาล ถ้าเป็นปลาก็มันก็ ราคาก็โหดร้ายมากนะ บอกข้อดีของหนึ่งก่อนเถอะว่า ตังของที่ซื้อได้ก็คือ อันนี้ซื้อได้ครับ อันนี้ก็ซื้อได้ อันนี้ก็ซื้อได้ แต่ว่าใช้อัง แต่วันนี้ซื้อไม่ได้นะ ไอ้พวกนี้ซื้อไม่ได้ อันนี้ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้เพราะว่าใช้อังจริงซื้อ แล้วระบบของอังสีทองคือสกินครับ สกินค่อนข้างจะแรนะ นี่พี่ใส่ พี่สกินสงบของก็มาจากนี่แหละ ถ้าจะได้เหรียญทองก็เล่นมาจากอีเวนต์ฤดูกาล ระบบเอาไประบบของกาชา กาชาจะมีของดีบ้าง อ๋อแยกบ้างกันมาแล้วระบบแห่งทำ quest นี่คือนี่ครับนี่ quest ให้ทำเยอะครับให้ของมือใหม่ก็ทำได้เฮ้ยจะล่าค่าหัวก็ได้หมดครับล่าค่าหัว ถ้าเราล่าจะได้ของ ระบบการปลูกสวน บางสวนก็ได้บางสวนก็ได้ของดีครับ รู้สึกว่าของดีก็คือบางส่วนได้ของที่เอาไว้มาใช้เป็นอ่างได้ หรือบางส่วนก็ได้เป็นของระบุหรือ perk ที่ใช้ได้เหมือน perk พวกนี้ อันนี้ก็มีการออกสู้แบบ การลองพลังว่าอาวุธนี่แรงไหม แล้วก็ ระบบสัตว์เลี้ยง โอ้ยเจ็บคอจะเป่งเลยอ่ะ ระบบสัตว์เลี้ยงก็โอ้ยยังไม่โหลดยังไม่โหลด ระบบสัตว์เลี้ยงก็ โอ้ยเดี๋ยวนะ โลกนี้จะมีสัตว์ที่เยอะมากนะครับว่าโอ้ก็ฟรีเอาก็ ชาติหน้าได้เจอมั้ง ไม่คือไม่ได้กดอีนะคือ อัวก็มันจะเอาไม่ได้ว่ามันไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้ยได้เลย แล้วระบบเอาไปคือ ระบบการซ่อมหรือการสร้าง การซื้อก็มีครับมา มาบอกอันหนึ่งอันนี้คือการสร้างมาจากถ้าเราจากของอะไรหรือใช้ของนี้เยอะๆขึ้นไหนจะสามารถใช้ได้ครับก็เหมือนผมใช้นี่เยอะขึ้นไหน ไม่ คือผมใช้เยอะค่ะมันจะหามาซ่อมได้ สร้างได้เนี่ยสร้างได้ หรือถ้าเราเอานี้ได้คือถ้าเราเอานี้ได้เอานี้ได้ ถ้าเราเอามันได้เยอะๆเราจะสร้างได้เหมือนกันแหละถ้าเอานี่เยอะก็เราก็สร้างได้ นี่เขาอยากนะเพราะมันใช้ของเยอะเกินไปอ่ะ อันนี้ถ้าพวกนี้ก็เราสร้างได้ นี่ และนี่คือเราหมดที่การ สร้างแบบ <coughs> หาของมาก่อ ให้เจอของ หาของมาก่อคือเอาแปะให้เจอเอาแปะให้ได้ บางอันก็อยู่ในอัมดันเจียนหรือบางอันก็อยู่ในมืดแบบไม่รู้ว่าจุดไหนบ้าง ถ้าเปิดก็เลยครับ <coughs> หาของจากนี่หรือจะกินก็หาได้แหละมาจากบอสอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนลืมบ้างเอาจากบอสเหมือนกันอันนี้ก็งานหาจากน้ำเจียน หาจากน้ำเจียนหรือบางอันก็มาจากคนบ้าง อันนี้คือการสร้างยนต์ มีเยอะมากนะครับ มีการสร้างสัตว์ด้วย บางหุ่นยนต์ก็ใช้ของเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ระบบเอาไปก็ระบบนี้ ตัวนี้เป็นด่านของด่านนะวะไม่รู้พี่ไม่บอกน่าด่านอะไร พี่ลืมแล้วตัวทีพี่ลืมแล้ว แล้วข้างล่างคือระบบที่จะเป็นหน่วยการ ว่าเราได้สู้อะไรบ้างสู้อะไรบ้าง พี่ไม่ดูนะเพราะพี่เก่งดูมันเยอะเกินไป แล้วดูข้างบนท้ายว่าเถอะว่าข้างบนท้ายคืออะไรบ้าง ข้างบนท้ายจะมี ระบบก็คืออันนี้การเล่น เกมไอ้พี่ไม่เล่น พอดีวะ เดี๋ยวเล่นเกม ทุกคนนี่อยู่ ทุกคนได้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็จะจบรีวิวแล้ว คลิปนี้อาจจะมีปัญหาหรืออะไรที่มันไม่ถูกใจน้องๆ ก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ พี่โคตรเจ็บคอเลย โอ้ย โอ้ย คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการแนะนำตัวละครนะครับ โอ้ย กี่โอวะ ค่อนข้างจะ 20 โอแหละ เยอะเลย น่าจะเป็น ถ้าคลิปหน้าอีกจะเป็นการเล่นของจริงละ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ บ๊ายบาย